สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ จะพาไปรีวิวรถหนึ่งคันนะครับ ถ่ายคลิปแบบเร็วๆเลยนะฮะ อะไรอ่ะ เขาแจกแมสเหรอโอ้ย เทศบาลเหรอ นี่ครับ สดๆเลยครับ เมื่อกี้เทศบาล มาแจกแมสกับเจลนะฮะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทางเทศบาลนครรังสิตด้วยนะครับ ก็คันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ คันสีเขียว นี่ฮะ คันสีเขียว อ่า เดี๋ยวรอดูรีวิวตอนเสร็จแล้วกันครับ ตอนนี้ก็ ไปดูอีกคันนึงก่อนนะฮะ เป็นรถ เป็นรถ ไอเรื่องอะไรวะ แล้วกำลังทำอะไรครับกำลังทำอะไร ใส่ยางอะไหล่นี่ครับ ช่างกาย กำลังใส่ยางอะไหล่นะฮะ ใส่ชุดเอ่อ roll bar ของ Hamer ครับ คันนี้เป็นสีเขียว wrap ยกสองนิ้ว เดี๋ยวค่อยดูคลิปหน้าครับ นี่บรรดาล้อนะครับ ที่ร้าน นี่ฮะกำลังจะจัดโปรโมชั่นกันล้อสวยๆ ผ่านมาพาดูสักนิดนึงครับ เราไม่ได้มีแค่นี้นะครับล้อยังไม่เคยไลฟ์สดลงใน YouTube เลยครับนู่นฮะอยู่ฝั่งนู้นในห้องเยอะแยะเลยนะครับ ไปไปดูรถฝั่งนู้นกันดีกว่า อุ้ย ลืมกุญแจ นะครับลืมกุญแจลืมกุญแจ แป๊บหนึ่งนะครับเอากุญแจก่อน ไป ดูรถกันครับนี่กุญแจรถป้ายแดงได้มาแล้ว สองดอกเลยนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของ ล็อกดาวน์นะฮะคนก็จะเริ่มเดินทางกลับบ้านกันเร็วกว่าเดิม บรรยากาศช่วงเย็นที่ร้านครับเนี่ยรถจอดเรียงกันเต็มเลย ไปข้ามถนนครับ ข้ามละขอวิ่งหน่อย โอเค มาแล้วครับ ตามรถเลยดีกว่านะฮะ ตามรถเลยดีกว่า ไม่ โอเคอ๋อสวิตช์คันนี้ป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้ป้ายแดงเลยเปิดไฟตัดหมอกไว้ด้วยโอเคมาชมกันดีกว่า รถป้ายแดงครับไปทางอุดรธานีนะครับแต่เจ้าของรถนั้น อยู่ประเทศเกาหลีนะครับพี่ อยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับส่ง อ่าออเดอร์มาสั่งทำนะครับซื้อรถแล้วก็ ส่งมาให้ทางทีมงาน LOFT Modify จัดให้นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เดี๋ยวทางด้านเซลล์นะครับที่ดูแลเจ้าของรถท่านนี้ก็จะ มารับรถไปส่งที่บ้านนะครับจังหวัดอุดรธานีไปวันเดียวกลับเลยนะครับไม่ได้ค้างไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้น ก็ ไม่มีปัญหาครับเอารถไปส่ง มาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับผมขออนุญาตอัดคลิปวิดีโอกันแบบสดๆแบบนี้เลยนะครับ เนื่องจากบางทีบางครั้งผมคิดว่า ผมคิดว่าเวลาผมทำคลิป หรือว่าทำวิดีโอที่เป็นทางการเนี่ยคนดูน้อยมากเลยครับแต่คลิปไหนที่แบบว่าเรียวสดๆเลยพาชมกันแบบไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากเหมือน สมาชิกเหมือนเพื่อนๆจะ ติดตามกันเยอะแล้วก็เข้ามาชมกันเยอะเพราะฉะนั้น แสดงว่า คนชอบดูอะไรที่มัน ไม่ต้องมีขั้นตอนอะไรมากมายครับผมก็อ่ะมาคลิปนี้ก็อัดแบบนี้แหละใช้โทรศัพท์อัดเหมือนเดิมเลยครับ ก็เป็นรถยนต์ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับคันนี้แปลงเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีดำ เปลี่ยนหน้าทั้งหมดนะครับเปลี่ยนหน้าทั้งหมดแก้มไฟหน้าฝากระโปรง กระจังหน้ากระชนหน้านะครับไฟตัดหมอก ครบเลย ด้านหน้าครับยกสองนิ้วทรงยกสองนิ้วกำลังดีเลยนะครับใช้งานได้ นะครับแล้วก็เข้าห้างลอดใต้สะพานกับรถต่างๆใช้งานดีอ่ะเอาง่ายๆครับเป็นรถ ทรงที่ใช้งานชีวิตประจำวันได้ง่ายครับนะแต่ถ้าสายห้านิ้วหกนิ้วใหญ่ๆก็จะลำบากนิดนึง นะครับด้านหน้าเป็นลักษณะนี้นะฮะสวยครับมีแก้มป่องๆแบบเนี้ย นะฮะดีไซน์จาก ทางเราเองครับนะชุดแก้มสัตว์ต่างๆก็อย่างที่บอกครับคิดเองหมดครับ อ่ะมุมสูงนี่ฮะ จากรถ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ธรรมดาธรรมดานะครับพอเปลี่ยนไปแล้วก็ ดูสวยงามมากๆ อือหือ นี่ครับบรรยากาศสดๆเลยครับวันนี้ฮะ Loft Modify ซ้ายมือนะครับประชาชนกำลังเดินทางกลับบ้านครับขวามือรถพยาบาลก็วิ่งครับโอ้โหประเทศเรา ตอนนี้วุ่นวายเหลือเกินนะครับแต่เราก็ยังคงต้องทำงานต่อไปนะฮะเราก็สร้างสรรค์รถต่อไป นะครับด้านหน้าฮะ สวยงาม นี่ครับ ให้ดูด้านข้างนิดนึงนี่ฮะข้างด้านหน้า ดูแล้วสเกลรถก็ยัง เข้ารูปเหมือนเดิมนะครับดูแล้วยังเป็นรถคือมันดู ดูแล้วไม่ไม่แปลกนะครับดูไม่แปลกก็ดูเหมือนรถออกจากศูนย์น่ะ เพราะว่าขนาดนะครับบอดี้ไม่ว่าจะเป็นด้านกว้างหรือด้าน ความยาวของหน้ารถไม่มียื่นออกมานะครับนะฮะสัดส่วนยังลงตัวอยู่เหมือนเดิม ก็ นะฮะ แบบนี้แหละที่ลูกค้าต้องการนะครับการันตีได้เลยเพราะว่าเราทำไปเยอะมากตอนนี้สามร้อยกว่าไปแล้วนะครับ นะฮะหมายถึงจำนวนคัน ทั้งไทยและเทศครับที่เราผลิตออกมานะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าจาก Alpha l e ครับ custom โดย F Sport ภูเก็ต นี่ครับมีไฟหรี่มีโลโก้ ที ที เอ็น Hyper Sport อยู่ด้านล่างครับมี Daytime ไฟเลี้ยวไฟหรี่ต่างๆครบนะครับนี่ฮะ เลนเคลียร์เคลียร์ใสๆครับสว่างสว่างสวยงามเนี่ย ลองดูแล้วกันครับไฟตัดหมอกห้าดวง เป็น แอล อี ดี ครับนะฮะมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยพอเปิดไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกก็จะดับนะครับส่วนตอนกลางวันไฟตัดหมอกไม่ได้เปิดก็จะเป็นไฟเลี้ยวอย่างเดียว นี่ครับ ช่องลมด้านบนครับก็ เขาเรียกสกู๊ปนะฮะ <laughs> เป็นช่องลมนี่ครับก็ จอจริงครับเป็นตะแกรงใช้งานได้นะจ๊ะ เสียงสองจังหวะนี่มัน สุขใจยังเลยครับเวลาได้ฟังนึกถึงเมื่อก่อนนะครับ นี่ ด้านหน้าครับช่วงล่างคันนี้เปลี่ยนโช้คนะจ๊ะยกสองนิ้วครับเปลี่ยนโช้คใช้เป็น Explorer Monotube แล้วก็ปีกนกออปชั่นนะครับล้อ Hostile หนึ่งสองศูนย์ ยี่สิบกว้างสิบสองลบสี่สิบสี่ครับยางสามสองห้า ห้าสิบ ยี่สิบสองครับ สวยงามครับแอมมัทเทเรนครับ เอ็ม ที ดูช่องล่างนิดนึงครับ Explorer ครับราคาเบาๆนะครับชุดละหมื่น ห้าพันบาทเท่านั้นครับนี่ฮะ Explorer Monotube ครับใช้สปริงเดิม ดีกว่าโช้คเดิมแน่นอนครับปีกนกออปชั่นครับสีดำนะครับตัดโลโก้แดง นี่ฮะ ยกสองนิ้วนะครับ มุมสูงๆกันหน่อย ยกสองนิ้วทั้งหน้าและหลังครับเปลี่ยนโช้คหน้าเปลี่ยนโช้คหลังด้านหลังใช้ก้อนรองนะครับ นี่ฮะ ดูเรียบๆครับไม่มีอะไรมากครับคันนี้แค่ทำ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ รอบคันใส่ล้อใส่ยางยก บันไดไฟฟ้าแค่นี้ก็หล่อแล้วครับ เท่านี้ก็หล่อแล้ว มาดูมุมด้านข้างกันก่อน นะครับ มุมด้านข้างรวมๆ พาเพื่อนมาชมครับสีดำสวยๆนะครับปลายทางอุดรธานีจ้า อ่าปลายทางอุดรธานี ใครอยู่ทอนใครอยู่อุดรธานีเต็มตัวนะครับ เอฟ ซี จากอุดร เชิญชมได้เลยครับเจอคันนี้ทักทายได้เลยครับรถพี่แจ็ควิรัตครับเจ้าของอยู่ที่เกาหลีใต้ตอนนี้ฮะ ยังไม่ได้กลับมา แต่ว่า ทำรถไว้รอแล้วนะครับเดี๋ยวรถถึงบ้านก็คงจะคลุมผ้าไว้ฮะรอเจ้าของกลับมาใช้ว่างั้น ด้านหลังครับนะฮะด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีครอบฝาท้ายทั้งซ้ายและขวา นะแล้วก็จะมีครอบอ่าไม่ใช่ครอบฝาท้ายซ้ายขวา ครอบกระบะทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ครอบฝาท้ายนะครับผมก็เบอร์เบอร์ละพูดมั่วไปทั่วหมด ไฟท้ายวีแลนโคมสโมกนะครับกันชนท้ายจาก ที ที เอ็น Hyper Sport นี่ครับกันชนเหล็ก ด้านหลังก็ สวยๆแบบนี้ฮะด้านหลังสวยๆแบบนี้ ไฟท้ายเป็นไง มุมบนกันหน่อยมุมสูงกันหน่อยนะครับนี่ไง หล่อเหลือเกินใครที่ใช้สีดำ ใครที่กำลังอยากจะซื้อ เอ็กซ์ แอล ที ตัดสินใจได้เลยนะครับเอามาทำได้เลย ด้านหลังช่วงล่างก็เป็นรองก้อนนะครับ รองก้อนอ่ะดูช่วงล่างหน่อย เห็นไหมครับรองก้อนจากออปชั่นโช้คเป็น Explorer Monotube ครับเปลี่ยน ใช้งานดีกว่าโช้คเดิมแน่นอนนะครับราคาเบาๆสี่ต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ล็อกจะเปิดให้ดูซะหน่อย จะเปิดให้ดูบันไดไฟฟ้าใส่บันไดไฟฟ้าจาก e-board ครับนะขึ้นลงสะดวกขึ้นลงง่ายต้องบันไดไฟฟ้าอัจฉริยะ จาก e-board นะครับ ล้อก็ฮอตไทหนึ่งสองศูนย์ครับประกอบถ่วงเรียบร้อยครับเลี้ยวไม่ติดแน่นอนสำหรับ ขอบยี่สิบสองยางสามสองห้าสบายใจได้ครับผม นี่ฮะ ฝากติดตามอีกหนึ่งคลิปนะครับใครที่สนใจ ติดต่อสอบถามได้เลยครับที่เพจโดยตรงเลยนะฮะเพจ Loft Modify หรือว่าจะเป็น ไอ ดี Loft Modify ครับ ไอ ดี ไลน์ ทักทายกันเข้ามาเลย ผมตอบทั้งคืนนะ ถ้าไม่หลับซะก่อน บันไดไฟฟ้าจาก e-board ครับเปิดแล้วก็จะกางแบบนี้ มีไฟส่องพื้นด้วยนะครับเห็นไหม เห็นไฟขาวๆไหมตอนกลางตอนกลางคืนสว่างมากนะ เนี่ยภายในคลุมผ้าเลยครับใหม่จริงๆนะครับ เจ้าของยังไม่ได้ขับเลยผมขับแล้วฮะต้องขอบคุณไว้ด้วย โอเคครับ Loft Modify โดยเต้ฮะวันนี้ผมไลฟ์สดเองเลยครับทำคลิปเองนะฮะทำคลิปเองเลยเอามาให้เพื่อนชมนะครับสำหรับสเต็ปสองนิ้ว ยางสามสองห้าขอบยี่สิบสองครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ รอบคัน complete เรียบร้อยครับวันนี้ผม Loft Modify ฮะ นำเสนออีกหนึ่งคัน ก็ สวยอีกแล้วนะครับ คันหน้าจะเป็นคันไหนครับมารอชมเอาแล้วกันนะครับฝากไปด้วยครับกด subscribe นะครับแล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ถ้าอยากจะกดนะครับ วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ